ระบบถนนในในเมืองไทยครับเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับคนเดินเท้าสักเท่าไหร่
เนี่ยแล้วถามว่าจะเดินยังไง
ขนส่งสาธารณะคนจะขึ้นได้ยังไงก็ต้องเดินไปขึ้นถูกไหมครับมันก็ต้องมีการดีไซน์ทางเดินทางเท้าที่มันร่มรื่นน่าใช้งานสะอาดปลอดภัยความปลอดภัยนี่สำคัญที่สุดต่างประเทศเขาจะให้ความสำคัญกับคนเดินเท้ามากๆเนาะฟุตบาทเขาบางที่กว้างเป็นสิบเมตรอะไรเงี้ยเขาก็มองว่าให้ความสำคัญกับคนที่มาเดินเท้าเพื่อ support การใช้งานขนส่งสาธารณะที่มากขึ้นนะครับคือแน่นอนบ้านเราเมืองมันร้อนเนาะเพราะฉะนั้นร่มเงาก็สำคัญมากแต่ทีนี้มันก็มาพร้อมกับภาระค่าใช้จ่ายของทางรัฐนี่แหละครับที่มันจะต้องคอยดูแลตัดแต่งต้นไม้อยู่เสมออะไรเงี้ยซึ่งบางทีตัดหัวกุดไปมันก็น่าเกลียดมันก็ร้อนใช่ไหมต้นไม้ก็มีความเสี่ยงจะจะตายอีกแต่ว่าถ้าสมมติไม่ตัดเลยฝนตกลมพัดมาก็โค่นเนี่ยครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาจุด balance ให้ดีซึ่งมันก็ต้องใช้งบประมาณในการดูแลรักษาค่อนข้างสูงเหมือนกันฮะผมมองว่าถ้าเมืองมันน่าเดินโอกาสที่คนจะใช้ขนส่งสาธารณะมันก็มากขึ้นครับถ้าคนใช้ขนส่งสาธารณะมากขึ้นจำนวนรถยนต์ส่วนตัวก็จะน้อยลงถนนก็จะโล่งขึ้นพอถนนโล่งขึ้นมันก็จะจัดการเรื่องต่างๆได้ง่ายและแม้แต่ความร่มรื่นเองจุดจอดจุดขึ้นจุดรับ